เข้าพรรษาเข้าถึงธรรมของใครจ๊ะ
ของตัวเราเองครับ
ของใครจ๊ะ
ของตัวเราเองครับ
ของใครจ๊ะ
ของตัวเราเองครับ
โอ้เก่งมากเลยจงรวย จงแข็งแรง จงมีอายุขัยยืนยาว จงเข้าถึงธรรม จงสมหวังในใจทุกสิ่งนะลูกนะ เออเอาไปแบ่งกันรวย นักเรียนนี่เก่งๆเนาะเออ นี่นี่ก็รวยนะจ๊ะ ใครจดบันทึกธรรมทุกวันบ้าง สาธุนี่เห็นไหมแสดงไม่ค่อย นี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องจดไว้นะจ๊ะ คือเรานั่งดีทุกวัน ดีมากดีน้อยเนี่ยจ๊ะ ถ้านั่งต้องดี ไม่นั่ง ไม่ดีมีมีเพียงประการเดียวเลยจ๊ะ ไม่นั่งไม่ดีถ้านั่ง อ่าดีนี่นะจ๊ะเออเพราะสมาธิจะค่อยๆถูกสั่งสม ไปทุกวันทุกวันเราเก็บออมสมาธิไปทุกวันเลยนี่เนาะ เราจะเป็นเศรษฐี นี่ที่รวบรวมใจหยุดนิ่งเอาไว้ แม้ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะมีความคิด มากมาย แต่เอาเถอะนะ วันถัดมาก็ลดไปเรื่องหนึ่งเออจากร้อยเรื่องพันเรื่องนะ แปลว่าเราก็มีกำไรแล้วนี่ไงจึงจำเป็นจะต้อง จดบันทึกธรรมเอาไว้นี่นะสำคัญนะลูกนะ ภาษานี้จะมองข้ามไปนะ นี่เรื่องสำคัญทีเดียว นี่ลูกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลาย ดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ฟังกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
อ่าอย่าลืมเนาะ ว่าภาษานี่เป็นภาษาการยกชั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ทุกอนุวินาทีนะลูกนะ เป็นใบประการฝึกตอนตอนหิวว่าเป็นตบะเป็นพระแท้กันนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบวชให้ได้สองชั้นอีกทั้งต้อง ยกชั้นด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะจ๊ะเพื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา นี่เนาะ เพราะฉะนั้นในฐานะเราเป็นชาวพุทธจะต้องทำอย่างไรจึงจะถูกหลักวิชาจ๊ะ
เราต้องเตรียมอาหารหวานข้าวไทยธรรมไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่เราคุ้นเคยครับ
จ้าถูกต้องมากเลยเพราะฉะนั้นพรรษานี้ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ทุกวัดทั่วไทยจะต้องมี นี่นะ ชาวพุทธนะจ๊ะ พุทธศาสนิกชนผู้ รักพระพุทธศาสนารักการสร้างบารมีตัวเองเนี่ย จะต้องเดินตามรอยบรรพบุรุษของเรานะจ๊ะ ไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญทุกวัดทั่วไทยเลย อย่าให้วัดไหนนี่ว่างเว้นจาก ญาติญาติขโยมทั้งหลายเนี่ยนะจ๊ะนี่สำคัญนะ แม้วัดร้างที่ เคยเป็นอดีตวัดรุ่งแล้วณตอนนี้ยังไม่มีพระภิกษุอยู่ เราก็ไปช่วยกันปัดกวาดเสนาสนะ บุญเจ้าสถานซึ่งในอดีต เคยมีพุทธบุตรผู้มีบุญได้มาอยู่จำพรรษาที่นี่นี่นะจ๊ะ เราปัดกวาดไปที่วัดร้างแล้วก็อธิษฐานจิตให้ดี ว่าสาธุด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ทำความสะอาด บุญเจ้าสถานแห่งนี้ ขอให้ได้มีพุทธบุตรเนื้อนาบุญได้มาโปรดที่นี่สักวันหนึ่งเถิดอย่างนี้นะจ๊ะต้องอธิษฐานอย่างนี้นะปัดกวาดไปเนี่ยแม้ไม่มีพระก็ตาม ทุกวันทุกวันเลยอธิษฐานในใจแล้วก็อธิษฐานดังๆด้วย นี่นะดังๆนะถ้าดังๆก็จะเร็วหน่อยเอออย่างนี้นะ อธิษฐานดังๆ ดีไหม
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียว รักษาศีลนั่งธรรมะ วันพระศีลแปดแน่นเหนียว
อบายมุขไม่ข้องไม่เกี่ยว มุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพาน
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา